ก้อนใหญ่มาก
<laughs> ก้อนใหญ่รวมกันเป็นก้อนใหญ่เลยค่ะ
สีก็เริ่มหายแล้ว
โอ้ สีที่มือหายไหมลูกนี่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 คนใบหน้านี้ไหนใหญ่กว่ากัน โอ้ เห็นไหมเวลาเล่นใกล้จมูกหรือใกล้ปากคุณแม่ก็ไม่มีความกังวลนะคะ ว่ามันจะมีอันตรายต่อน้อง ไหน เอามือซิคุณแม่ลองบ้างซินี่ <laughs> เห็นไหม
ช่องน้องภาวนาอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆอยู่กับเจ้าเหมียวภาวนาดีจีต่อนะคะสถานที่เป็นไปอีกแก้ว
ตอนนี้อยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่นอกบ้าน
อยู่ใต้โต๊ะ
อยู่ข้างในแล้ว
<laughs> วันนี้น้องภาวนามาทำอะไรคะ
ดินมันทำเอง
โอ้ดินน้ำมันทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะหรือแป้งดูก็ได้
อ๋อเป็นดินน้ำมันหรือแป้งโดก็ได้ใช่ไหม
มันใช่อันเดียวกันไปนี่จากนั่นก็คือ
หืม
น้ำพืช
น้ำมันพืช <laughs> น้ำมันพืชนะ แล้วก็
ที่ตวง
ที่ใส่แป้งนะคะ โอเค
แป้งสำเร็จรูป
แป้งสาลีอันนี
ที่ผสมอาหาร้
คืออะไรคะ บอกเพื่อนก่อน
แป้งสำเร็จรูป
แป้งสาลีนะคะ นี่หรือว่าแป้งอเนกประสงค์นะคะโอเค
สีค่ะ
แล้วก็สีหูเลยดูสีดิ ซื้อมาล็อตใหม่ใช่ไหมคะเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็มีที่คนค่ะ
แล้วก็มี ที่พายเอาไว้ตัดแล้วก็เอาไว้คนนะคะ นี่
อ๋อไว้พายเรือใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
น้ำร้อนน้ำร้อนอ๋อ
น้องๆต้องให้ผู้ใหญ่เทให้นะคะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิด
กิจกรรมนี้ทำเองคนเดียวไม่ได้นะคะเด็กๆพอค่ะมีกรรไกรด้วยนะ
เป็นเด็ก เพราะว่ามีน้ำร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรด้วยคะขาดไม่ได้คือเกลืออีกอันหนึ่งนะ
มีกรรไกรด้วยนะ
โอ้
กดตรงนี้
<laughs> นี่นะคะจัดของเต็มโต๊ะเลยค่ะ
คุณแม่ค่ะใส่เองแรกใส่อะไรก่อนนะคะ
ใส่น้ำร้อนก่อนค่ะ
เทให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะลูก
ตอนนี้นะคะ
เราก็จะเทน้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ
คุณแม่เทให้นะคะเพราะว่าหนูเทคนเดียวไม่ได้
อ๋อ น้ำร้อนแม่ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็พออุ่นนะ
ใหญ่เลย นี่ค่ะรูใหญ่
จะรูใหญ่เลย ใส่เกลือลงไปให้ละลาย โอเค พอต่อไปเราก็จะมาตัดแป้งนะคะ เพื่อจะเทแป้งลงไปตัดเอง
น้องคนนั้นจะตัดเอง
ตัดได้ใช่ไหม
แต่ต้องระวังนะคะ
ต้องอยู่ในความดูแลของใครคะ
ของผู้ใหญ่ค่ะ
เทแป้งลงไปนะคะ เราต้องการปริมาณเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบอกเพื่อนๆดิ ดูหน้านะคะ ฟินแน่
รู้สึกว่ามีลูกโป่งน้ำอยู่ในมืออีกแล้วอ่ะ
อะไรนี่นะคะ คุณแม่ก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะเอ้ยโหโห ค่อยๆเติมน้ำที่มีเกลือลงไปนะคะนี่โอเค แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะคะ น้องๆใช่ใช่ใช่
น้ำร้อนสุดจะไปโดนตรงนั้นนะ
ใส่น้ำมันพืชลงไปนะ นี่เทน้ำมันพืชลงไป โอเคแล้วเราก็มาเริ่มคนกันเลยค่ะสัดส่วนก็ตามความเหมาะสมเลยได้เลยนะคะ
มันจะเริ่มจัดตัวกันเป็นก้อนนะคะ
นี่จะเริ่มจับตัวกันแล้วนะคะนี่จับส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 ับ
น้องเคยทำแล้วมีแค่สีผสมน้ำยาอุทัยหรือสีผสมอาหารก็ได้ค่ะแต่สำหรับหนูอ่ะ
นี่น้ำยังน้อยไปนะคะ
น้อยไปอยู่
อ๋อมัน น้ำยังน้อยไปนะ
นี่เนื้อค่ะทำไมมันออกสีเหลืองๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ขนาดยังเราไม่ได้ใส่สีลงไปอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่นี่ใส่ไปค่ะ นี่นะคะก็เริ่มเอามือลงโอ้ยสนุกแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ เดี๋ยวรอให้แป้งเข้าที่ก่อนนะคะแป้งโดของเราอันนี้ก็เหมาะสำหรับการเล่นแล้วก็ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องเก็บไว้นะคะเพราะว่าถ้าคุณแม่คิดว่าถ้าเกิดแป้งโดซื้อมาไว้หรือแป้งดินน้ำมันซื้อมาเก็บไว้แม่คิดว่ามันค่อนข้างที่จะสกปรก แม่ก็เลย คิดทำเองแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากจุกจิกอุปกรณ์ก็มีนิดเดียวว้ามันจะ
ทำเองซะเลย
น้องว่าแป้งโดเหมือนสลามนะคะค่อยๆถูค่อยๆถู ค่อยๆถูนี่ค่ะโต๊ะเกลี้ยงแล้วค่ะเริ่มสนุกแล้วค่ะนี่ นี่นี่นี่โอ้ยยืด ตึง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 นี่สนุกแล้วนะคะเอ้ยมือหายเปื้อนเลยทุกคน เพื่อนๆดูมือน้องภาวนานะคะสะอาดนะคะนี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
แรงกระแทกทำให้มือไม่เปื้อน
อ๋อเพราะว่ามันจะเกาะติดอันเก่าใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะคะก็จะทำการแบ่งแล้วนะคะนี่
แต่ถ้าเกิด
ตื้อตัดออกมาหนึ่งก้อนโอเคตัดออกมา ก้อนที่สองตื้อ ตัดให้สุดสิลูก <laughs> ตัดให้สุด ลงไปให้สุดลงไปให้สุดโอเคเชิญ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 เขาจะมีสีอะไรบ้างนี่ พอได้มาแต่ละก้อนก็มาทำ
กด แล้วก็นวดค่ะ
มานวดใหม่นวดใหม่นวดใหม่ก้อนเล็กๆแล้วนะคะทีนี้ นี่นวดใหม่นวดใหม่เอาวางไว้นะคะ
เรียบร้อย
แบ่งเป็นสัดส่วนแล้วนะคะแล้วก็มาร์กกันนะคะว่าจะใส่สีอะไรลงไปบ้างนะคะ
นี่นะคะ กูกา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 
นี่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 
สีเยอะกว่าเดิม10 เท่า
ใช่ดูนะคะนี่สีผสมอาหารนะคะ
ดูในกล่องสิคะยังเยอะอยู่เลย
<laughs> นี่นะคะในกล่อง
ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด
เราก็เอาก้อนแรกมานะคะ วางกลางไว้แล้วก็เอาสีบีบสีขึ้นมาลูกบีบสีขึ้นมาบีบสีขึ้นมา
โอ้ double
ดูดขึ้นมากดก่อนดิกดก่อนกดปุ๊บแล้วก็ดูดขึ้นมาปล่อยมือ เยอะเกินไปเอาออกไปหน่อยเอาออกไปหน่อย เอาออกไปหน่อยมันเยอะเกินลูกมันเยอะเกิน
โอเคค่ะไม่เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้โอเค
โอเคแล้วก็ค่อยๆใส่ค่อยๆบีบค่อยๆบีบลงไป ค่อยๆบีบลงไปโอเค
อยากให้แรงชีจ้าจ้ะ
โอเคแล้วก็ค่อยๆปิดเข้ามาอย่างนี้นะลูกนี่
เออ
เออหกไปด้านนอกแล้วหกไปด้านนอกแล้วโอเคโอเคค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ
เยิ้มปิดเยิ้มปิด
โอเคแล้วก็ขยำเลยค่ะลูก
นวดค่ะ
นวดนะคะไหนดูซิโชว์เพื่อนๆซิโชว์เพื่อนๆซิ
ค่ะ
โอ้มือแดงเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นสีน้ำนะคะ ที่เป็นขวดๆเดี๋ยวเราลองมาลองเป็นสีเป็นซองบ้างนะคะมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะโอ้ต่อไปของน้องภาวนานะคะแบะแบะแบะออกแล้วนะ
นะ
ขี้ออกขี้ออกมีสีแดง
ตรงนี้น้ำ
มีสีแดงติดนิดนึงเพราะว่าจากสีเก่าเทตรงกลางเลยค่ะลูกเทตรงกลางเลยสีผสมอาหารเทตรงกลางสีฟ้าอ่ะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยๆเติมเข้าไปถ้ามันไม่เข้มนะคะ โอเคค่อยๆห่อกลับเข้ามาค่อยๆห่อกลับเข้ามา โอเค โอเคค่อยๆดูไส้ออกมาเป็นสีฟ้าเลยค่ะอ่ะ ต่อเลยค่ะลูก นี่ค่ะสีฟ้าเริ่มออกแล้วนะคะ นี่น้องก็ค่อยๆขยำแล้วนะคะ นี่นะคะน้องภาวนาก็ปั้น ทำแป้งโดเป็นสีต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะแต่อาจจะยังไม่เนียนมากนะเพราะว่า ยังขยำได้ไม่เต็มที่นะคะแต่มือน้องเนี่ยค่ะสนุกเลยค่ะกล้ามได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ของน้องนะคะโอเค ในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จนะคะทำแป้งโดด้วยแป้งอะไรบอกเพื่อนๆก่อนสิ
ยังไม่สำเร็จยังไม่ จะ แฮมเบอร์เกอร์
อ๋อเบอร์เกอร์โอ้โหเมื่อคืนก็กินเบอร์เกอร์หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ ทำเอง
นี่เดี๋ยวแม่ภาวนาจะทำเบอร์เกอร์ทานเองให้ดูด้วยนะคะ อ๋อนี่เอาแม่แบะเอาอย่างนี้นะคะนี่
นี่คือผัก
อ๋ออันนี้คือผักโอเคโอเควางบนเบอร์เกอร์ขนมปังข้างล่างนะคะ อันนี้ก็คืออะไรลูก
เนื้อ
มีเนื้อต่อนะคะนี่เอาเนื้อวางบนเบอร์เกอร์นี่
ไอ้นี่คือแฮมไม่ใช่หรอ
จะไปรู้ไหมล่ะอันนี้คืออะไรลูก
แฮม
แฮมโอเคแฮม อ๋ออันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เนื้อ
อ๋อนี่คือเนื้อสีแดงโอเคปึ๊บประกบด้วย แป้งนะคะอ๋อเป็นเบอร์เกอร์เป็นชั้นๆเลยนะคะ โอเคโอเค
จะใหญ่สุดเลยเนี่ย เพราะเป็นสิ่งที่สวยที่สุดและนวดได้ดีที่สุด
เพราะว่าอะไรเขาชอบสีม่วงใช่ไหมคะจะรู้ใช่เบอร์เกอร์
แล้วเราก็จะเอามาสีมารวมกัน
โอเค นี่เป็นเบอร์เกอร์ของภาวนานะคะ หลังจากทำเสร็จนะคะถ้าเป็นเบอร์เกอร์ก็มา mix รวมกันแบบนี้เลยค่ะนี่สนุกกันแล้วค่ะ
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่เอารวมกันเป็นก้อนใหญ่เลยค่ะ
สีก็เริ่มหายแล้ว
โอ้ สีที่มือหายไหมลูกนี่ โอ
ไปหากล่อง
้
นี่เลย
ไหนดูดิเอาภาพบนใบหน้าดิไหนใหญ่กว่ากัน โอ้ เห็นไหมเวลาเล่นใกล้จมูกหรือใกล้ปากคุณแม่ก็ไม่มีความกังวลนะคะว่ามันจะมีอันตรายต่อน้องไหนเอามือซิคุณแม่ลองมือซินี่ <laughs> เห็นไหม กล้าให้น้องเล่นอ๋อพอแล้วค่ะลูก
ช่องน้องภาวนาอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ